ให้สะอาดนะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เพราะมันมีคราบดำๆก็เลยใส่เกลือ ลงไป ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราใส่ อันนี้เราดับแก๊สไว้แล้ว ใส่ใบมะกรูด ข่าตะไคร้นะที่เราหั่นชิ้น ใส่เห็ดนางฟ้านะ ใส่หอมแดงนะคะ 5 หัว พริกขี้หนูเขียว 15 เม็ดนะคะ ใส่อกไก่นะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกมือครึ่งทัพพีนะ ปลาคีโต 1 ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนชา เราใส่น้ำปลาไม่เยอะนะคะ ใช้เกลือชมพูช่วยนิดนึง ใช้กะทิธัญพืชนะคะ 1 กล่อง 200 มิลลิลิตร สำหรับคนมีโรคประจำตัวนะ น้ำกล้วยนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ หมูบุบ 15 เม็ด ใส่ผักชีฝรั่งต้นหอมนะ เผา ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ ทำตามสไตล์ใครสไตล์มันนะ คืออยากใส่น้ำพริกเผาด้วย มันน่าจะอร่อย เราใส่น้ำมันมันเข้าไป เอา 2 ลูกนะคะ เดี๋ยวชิมก่อน นะคะ อกไก่ ใส่เห็ดนางฟ้า มีน้ำมันพริกเผาโรยนิดนึงเพื่อความอร่อย ชิมนะ โอ้ อร่อยเลยอะ ไม่ต่างกับร้านค้าทั่วไปเลย อร่อยรสชาติเนี้ย นี่นะคะ